สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็มาที่บ้านแม่ ร่างทรงนะครับ คือคุณแม่หอมหวนนี่ครับ ก็มี FC จากสเปนครับ คุณแดงเฟรดริก หรือว่า คุณแดงแสนบุงคอครับ เพิ่น ฝากเงินผ่านส พาโชคมา ทำบุญกับแม่ส่งครับ คือ สร้างรูปเหมือนของปู่ชีปะขาวครับ นี่แหละคุณแดงครับ คุณแดง เฟรดริก แสนบุงคอครับ หรือวงเล็บแสนบุงคอครับเพิ่นฝากมา10,000 บาทนี่แหละครับ10,000 บาท ครับ ส พาโชคก็ได้นำมา ให้แม่ส่งแล้วครับ เย็นมื้อนี้นะครับ
วันที่
วันที่19บ่คือมื้อนี้คือวันที่19ครับ
19จ้ะวันที่ 19
19 พฤศจิกายน
19 ตุลาคม
19 ตุลา
ตุลาโอ้โห
19 ตุลาคม 2563ครับ ก็ได้มอบให้แม่ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับคุณแดงก็ได้นี่แหละครับ คุณแดงเฟรดริช จากสเปนครับ ผู้ที่เพิ่นมีศรัทธาที่มอบให้แม่ส่งเข้ามาครับ คุณแม่ครับนี่แหละครับ
จ้าได้รับแล้วเด้อค่ะเด้
ครับคุณแม่เพิ่น
อ สาธุสาธุสาธุให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อ
ก็รับแล้วล่ะครับ
ผู้เพิ่น มาร่วมสร้างรูปเหมือนปู่ชีปะขาวค่ะสาธุค่ะ พอดีมื้อนี้ก็มีข่าวดีอยู่มื้อนี้ <laughs> คือปู่เพิ่นส่งมื้อนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นวันที่28วันที่28ตุลาเพิ่นก็ว่าสิบอกลูกบอกหลานนั่นล่ะเพิ่นก็สิมาส่งอยู่บ้านแม่ร่างทรง ในวันที่28ตุลาค่ะ ช่วงเช้านี่สิเชิญปู่ค่ะขึ้นหอขึ้นโฮงก่อนแต่ว่ารูปเหมือนปู่นี่รอซะก่อนค่ะแต่ว่าเชิญเพิ่นขึ้นก่อนค่ะ สิมีพระ อิหยังก่อพระ ธรรมพะเนียงค่ะเพิ่นสิมาขึ้นให้ค่ะเพิ่นสิมาเปิดเนตรเปิดหยังให้แล้วก็ มีกลองยาว อีกชุดหนึ่งค่ะรำถวายกลองยาวเพิ่นชุดหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ปล่อยให้ว่าบ่มีหลายรายการว่าต่อไป
อ๋อครับครับ
จะมีรายการเดียวค่ะ คือเชิญปู่ขึ้นแล้วก็ปู่ก็สิรับ กลองยาวแล้วก็จั่งสิปล่อยค่ะปล่อย
อันนี้ถ่ายทำได้บ่ครับคุณแม่ให้
ถ่ายทำก็ อยากให้พี่ให้น้องเนาะคนอยู่ไกลเพิ่นก็ว่า
ครับครับเพิ่นอยากเห็นครับ
เพิ่นก็อยากเห็นนำเนาะค่ะผู้เพิ่น ร่วมปัจจัยมาสร้างปู่นำกันน่ะค่ะก็เพิ่นก็ว่าอยากเห็นทุกช็อตทุกช็อตที่ช่อง YouTube เพิ่นออกรายการก็อยากรู้นำจั่งซี้นะผู้บางคนเพิ่นก็บ่ได้มา ก็อนุญาตถ่ายได้อยู่ค่ะ ปู่ก็เลยว่าเอาบัดนี้หอโรงปู่ก็แล้วแล้วก็ขึ้นซะว่าซั่นปู่ว่าก็สิปล่อยในวันที่28นี่ล่ะค่ะ
28เนาะครับ
จ้า
28เป็นวันที่เป็น
เป็น
วันหยัง
วันพุธค่ะ
วันพุธวันพุธ
เป็นวันพุธคือเก่าจ้า
วันพุธเนาะครับโอ้เป็นวันพุธ
เป็นวันพุธคือเก่า
เพราะว่าวันของ
คือเก่า
ทรงนี่ส่วนมากสิเป็นวันพุธแม่นบ่คุณแม่ครับ
พุธค่ะแม่นค่ะ วันพุธแล้วก็มีพระเจ็ดรูปเนาะค่ะ นิมนต์เพิ่นมาขึ้นหอขึ้นโรงให้ค่ะ
ครับ
เจ้าอาวาสปู่ธรรมพะเนียงนี่ล่ะค่ะ ทางวัดป่าบ้านมืดเพิ่นสิมาขึ้นให้
อืม ครับผม
ก็ได้คุยกับปู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปู่เพิ่นก็ว่ามื้อสันวันดีก็คือมื้อนั้นว่าซั่น แล้วรูปปั้นเหมือนปู่นี่คือยังบ่เสร็จค่ะ แต่ว่างบก็ยังบ่ถึง แต่ว่าก็ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาอยากร่วมสร้างรูปเหมือนปู่ชีผ้าขาวก็ได้ค่ะ ผู้ละเล็กละน้อยสิเป็นร้อยสองร้อยได้หมดค่ะเพิ่นบ่ได้กำหนด แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะเนี่ย
ครับ ขอหมายเลขบัญชีเด้อแม่เด้อปิดท้ายด้วยหมายเลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เด้อแม่เด้อ
ค่ะ จ้า
เขียนไว้แหน่
เขียนไว้เนาะเขียน
ครับเขียนเลยเดี๋ยวผมสิถ่ายลงเลย
ครับคุณแม่เขียนไว้โลดครับ
ค่ะผู้บางคนเพิ่นก็อาจสิมาบ่
ครับ
ด้วยตัวเองบ่ได้
ครับ ให้ผ่านคุณแม่โลดมันสบายดีเพราะว่า
ค่ะ จ้า หมายเลขบัญชีของกรุงไทย
ครับ ถ้าเพิ่นโอนมาทางนี้รถสิสะดวกกว่ากันจั่งซี้นะครับ
เขียนตัวใหญ่ๆจักหน่อยล่ะคุณแม่
แต่ว่าคัน บางคนเพิ่นก็ โอนมาทางแอดมินเพิ่นก็อยากให้มาถ่ายทำสารทุกข์สุขดิบแม่ร่างทรงเพื่อเพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นอยู่ดีสำบายบ่จั่งซี้นะครับเพิ่นก็โอนมาทางพี่อยู่
จ้าเพิ่นก็อยากถามข่าวคือว่าล่ะเนาะว่าอยู่จั่งใดน้องวดนี้สิปล่อยบ่ปู่ว่าจั่งใดก็เลยรอฟังปู่อยู่นี่ล่ะค่ะ
ครับ 28นี่เริ่มแต่เช้าปานใดเนาะแม่
เริ่มประมาณ พระฉันนี่ก็ประมาณ2 โมงเช้านี่ล่ะค่ะเป๊ะ
โอ้มาฉันข้าวอยู่นี่เนาะก่อนเนาะ
จ้ามาฉันข้าวอยู่บ้านก่อนค่ะ
หลังจากกันพระสันเข่าแล้วก็ทำ
อ๋อเพิ่
หลังจากเพิ่นฉัน
พิธีเลย
โอ
แล้วค่ะ
นฉันเส้ร็จแล้วก็โอเคเลยติ
ครับ
ครับ
เริ่มพิธี
ครับก็
เริ่มพิธีแล้วก็รำถวายกลองยาว
ประมาณ3 โมงเช้านี่ล่ะ เริ่มพิธี
โอ้ ก็คือที่ส่งช่วงเช้าปล่อยช่วงเช้าเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแล้วแต่แบบว่ามันบ่มีหลายรายการค่ะ มันบ่มีวงดนตรีปู่ว่าวงดนตรีอย่าฟ้าวเอาว่าซั่น
ครับ
อ๋อ
ให้มันผ่านพ้นงวดนี้ก่อน
ครับ
เพิ่นจั่งสิเฮ็ดแบบว่าปกติคือเก่านั่นล่ะค่ะ เพิ่นพักซะก่อนแต่ว่าก็สิไปคือเก่าดอนปู่ตาก็คือพักซะก่อน นะคะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือหมายเลขบัญชีของคุณแม่ครับ คุณแม่หอมหวนครับสารีโทนี่ครับเบอร์โทรเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเบอร์โทร หมายเลขบัญชีอยู่ข้างบนหมายเลข เบอร์โทรเพิ่นอยู่ข้างล่างด้วยครับท่านผู้ชมครับ โอเคเชิญPMครับ
กรุงไทย 950 020 2123 นะครับเลขบัญชีนะครับ เบอร์โทรครับ 062 423 2901 ครับ อยู่ไสล่ะชื่อแม่หอมน่ะ
ลืมเขียนเบอร์
เอาเขียนเนี่ย
<laughs> ลืมเขียนชื่อลงเนาะ
ชื่อเจ้าของบัญชีเขียนได้ไหม
ค่ะ เขียนแต่เบอร์ให้ติ
ครับ
สารีโท
ครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ชื่อบัญชี
หอมหวนสารีโทนะครับนี่เบอร์โทรกับเบอร์นี้ครับ หมายเลขบัญชีนี่นะครับ นี่นะครับไว้พี่น้องที่ มี จิตศรัทธานะครับที่อยากร่วมสร้างรูปเหมือนปู่ชีปะขาวนะครับก็เบอร์บัญชีนี่กับเบอร์บัญชีแม่หอมหวนนะครับ เบอร์โทรนี่ก็เป็นเบอร์โทรเล่านั่นแหละนะครับแล้วก็ ซื้อบัญชีกับหอมหวนสาลีโทได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอเคครับ
เดี๋ยวคุณแม่มาทางนี้เองนะครับ
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับนี่แหละครับเบอร์โทรของคุณเบอร์ธนาคารของคุณแม่หอมหวนครับ 950 020 2123 เบอร์โทรกับ062 423 2901 ครับหอมหวนสาลีโทครับนี่แหละครับ ถ้าผู้มีจิตศรัทธาก็ สิร่วม สร้างร่วมแปลง รูปเหมือนผู้ชีพขาวเฮาก็เชิญตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
การสามารถ
เขาได้ยินแล้ว
บ่ครับได้ยินแล้วบ่เป็น
อ๋อได้ยินแล้วบ่ ครับ
คุณแม่แสบเบอร์ยังบ่ทันกลับปู่บ่ทันให้กลับให้ซอยงานซะก่อน
บ่โอ้ให้เพิ่นซอยงานสักวันที่ 28สักวันบ่แม่บ่
เออพาเพิ่นไปนิมนต์ปู่อยู่มื้อนี้ก็ได้คุณแม่ยับมาพี่ก็ได้ค่ะ
แต่ว่าก็งึดอยู่
ครับ
อั่น
เอายับไปพุ่นแม่
ยับมานั่ง
คุณยายก็แหง
ไป ครับผม
อืม
คุณยายว่าปาฏิหาริย์นี่มีจริง
มี
เอา
ครับครับนี่แหละครับคุณแม่เซเบอร์เพิ่นก็
คุณยายบ่เคยเห็นปู่บ่เคยได้เข้าใกล้ชิดเพิ่นจักเทื่อแล้วบ่รู้จักกันกับแม่หอมหวนเดะ
ครับ
เห็นเพิ่นแค่2มื้อจนกระทั่งมื้อนี้บ่ทันได้หนีไปไสจักเทื่อ ปู่ว่าบ่ทันได้กลับมื้อคืนนี้ก็เลยถามปู่อยู่ดึกดึก
ครับ
ปู่ก็มา ปู่บ่ไปไสดอก ปู่ก็อยู่กับแม่หอมหวนนี่ล่ะ อยู่กับร่างทรงพ่อนี่ล่ะ พ่อบ่ไปไส เฒ่าว่า โอ้ย ว่าแม่นไปทางอื่นแล้ว บ่ พ่อก็อยู่นี่ล่ะ ว่าซั้นว่า พ่อ อั่นลูกสิเมียบ้าน ให้ลูกเมียบ่ ให้ผู้ข้าเมียบ่ บ่ให้เมีย ให้อยู่นี่ ยังมีงานอีกหลายอยู่ พ่อสิให้ไปเฮ็ดงานให้พ่อพะนะ
เพิ่นก็ฮอดแต่บอกเนาะมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะบัดทีนี้ อั่นปู่ คันให้ลูกอยู่สิให้ลูกเฮ็ดหยัง ปู่ว่าสิบอก YouTube พะนะว่า
หืม
YouTube ต้องมามื้อเนี่ย บอกซะ
YouTube
เออ
บอก YouTube ให้พ่อแหน่
อืมอืม
ปู่เลาว่าบ่คือหมู่เลาเอิ้นฮู้ฮูบ <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ
เออเลาเอิ้น YouTube วันที่28นี่พ่อสิปล่อยเลข
อื
พ่อสิปล่อยโชคปล่อยลาภให้ลูกลูกหลานๆพ่อสงสารเหลือโตน
ม ครับ
พ่อสิปล่อยพะนะว่าเออ
ครับครับ
พ่อว่าจั่งซั้นก็ว่าจั่งซั้น เพิ่นก็เลยว่า สิย้าย
สิย้ายปู่นี่ล่ะเชิญปู่ขึ้นไปหอโรง
ปู่นี่ เชิญปู่ไปหอ
อัญเชิญอัญเชิญเนาะอัญเชิญครับ
ไปอัญเชิญ
ค่ะจะอัญเชิญขึ้นไปว่าซั้นว่า ก็เพิ่นก็บอกว่าให้คุณยายนี่บอกแม่หอมว่าให้เฮ็ดอิหยังเกาะต้นอิหยังเกาะบ้านเราเขาเอิ้นนั่นแหม
ต้น ต้นเงินบ่
ต้นดอกเงินว่าซั้นเอาไปเสียบไว้ผู้ใดสิทำก็ทำ
ต้น
อ๋อครับ
ทำ 20 บาทก็บ่ได้ว่าพ่อบ่ได้ว่าเพราะว่าพ่อสิ
อืม
สมทบทุนร่วมสร้างจั่งซี้นะ
อั่นสมทบทุนร่วมสร้าง
ครับ
ปู่ว่า
อันนี้ให้แล้วว่าซั้นว่า
รูปเหมือนนี่เนาะ
จ้า
ก็เลยว่าปู่เอ้ย อั่นวัน อีก2 อาทิตย์นี่ลูกสิพาหอมหวนไป เมืองโคราช ไปเลยลูกมันจั่งใดก็ได้ครึ่งหนึ่งนี่ เพราะว่ามัดจำไว้แล้ว10,000ก็เว้าอยู่ว่า
ครับ
จะได้ไปจ่ายเขาอีกครึ่งหนึ่ง
เฒ่า ก็ได้ไปจ่ายอีกครึ่งหนึ่งวันเถาะเราก็ไปเบิ่งนำเพิ่นก็บอกยายว่า
คือสิไปนี่หลังหวยออกหรือก่อนหวยออกแม่
ก่อนค่ะ
ก่อนหวยออกบ่
2 อาทิตย์นี่แหม
โอ้2 อาทิตย์โอ้ย2 อาทิตย์มันก็
อ๋อสิ
บ่แม่น
ออกแล้ว
ออก
หวยออก
ล่ะเลข
ไป
แล้วบ่
ออกแล้วครับ
นั่นล่ะคุณยายก็ บ่ทันได้นับดอกเพราะคุณยายเขาก็ได้ยินมามื้อนี้
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยว่าผมนี่ให้เอามวยให้พ่อมวยคือจั่งอั่น
ผมมวยผมครับ
คันแม่นมวยคือจั่งพระพุทธเจ้านี่แหม
ครับ
อืมผมจุก
ผมนี่ให้เฮ็ดคันบ่ถูกพ่อก็บ่เอาเดะว่าซั้นว่า
จุกผม
อืม
ครับ
เอ้าก็บ่ได้ว่าดอกปู่ก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วผ้าเบี่ยงนี่บ่เอาเป็นแบบพระเบี่ยงเดะพ่อสิเบี่ยงลงมาสวยสวยแล้วก็มือนี่ก็สิให้ตรงบ่ให้กำบ่ให้งอพ่อต้องปล่อยวางเฒ่าว่า
อื ม
เกิดกับยายจั่งซี้ยายก็งึดอยู่เนี่ย ก็เลยพากันขับรถออกไปหาปู่บ้านมืดนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งไว้
ว่าให้ให้
เพิ่นก็สั่งยายไว้จั่งซี้ล่ะนี่คือปาฏิหาริย์กับคุณยาย
พระล่ะมาขึ้นให้
ครับผม
คุณยายก็นอนอยู่นี่ล่ะนอนอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ว่า
มื้อแลงก็ได้นอนอีกคือเก่า
มื้อแลงก็ได้นอนอีกว่าบ่ให้นอน
<laughs> บ่ทันได้กลับ
ปู่ ลูกนั่นน่ะ อั่น ปู่ได้เอาเสื้อมาสองชุด โอ๊ยมันสิอึดสิอยากหยังว่าซั้นว่า
อืม
มันสิมายากหยังแต่นำเสื้อกับผ้าถ้าเฮ็ดงานให้ปู่ซะก่อนพะนะเว้าออกเสียง
คือจั่งดอนปู่ตาคักๆแม่นบ่ <laughs>
ก็ยังว่างึดคุณยายสักกระเทียมให้เบิ่งลางเที่ย
เราบ่เคยได้ยินเราเคยนี่
คุณยายบ่เคยเห็นคุณยายบ่เคยได้พ้อหอมหวนคุณยายบ่เคยได้พ้อปู่ตา
โอ๊ยว่ามันบ่
คุณยายเห็นงวดแรกก็คือจั่งคุณยายเบิ่ง YouTube นั่นล่ะ ก็คิดว่าอยากมาอยู่แต่ว่า เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือเลือกยายซั้นเดะเดี๋ยวนี้ก็งึดเจ้าของอยู่ปู่ว่า
อื ม
อยู่ซื่อซื่อโลดสิสั่งดอกอยากเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็คนก็มาหลายหลาย
ครับ
คุณยายเจ้าชื่อคุณยายแซ่บเวอร์ที่ขอบคุณแอดมินเนาะ
ครับ
ขอบคุณให้ได้บุญได้กุศลนำกัน
ครับผม
ครับ
เออ
สายบุญเนาะ
เพิ่นก็ว่าให้อยู่นี่ล่ะบ่ให้ไปไสดอกว่าซั้นว่า
ก็คือได้ยินว่าคุณแม่ได้รถใหม่ว่าซั่นเห็นไอ้ FC เขาบอกว่าถามทะเบียนรถเพิ่นมาให้แหน่เด้อว่าซั่น
อั่นเอาจั่งซี้ ปู่เลาว่าเลาสิเฮ็ดเป็นช็อตเป็นช็อต ให้ถามปู่อีกซะก่อนว่าสิบอกพวกแอดมินเราได้บ่
สิว่าจั่งใดติ เออเลาไปก่อนหมู่เด้อ
จั่งผู้เอามาจั่งซี้เพิ่นมาทำบุญจั่งซี้ก็สิได้นำกันอยู่ตั่ว
อืม
FC ก็ดาย
ได้บุญได้กุศล
ครับ
เออได้บุญได้กุศล
นำกันล่ะ ปู่เลาก็เห็นคือเก่าหั้น
ครับ
มีโชคมีหมานหมดทุกคนล่ะ
ล่ะผู้ใดนำมาก็ได้
เพิ่นก็
จังใดก็งวดสิมานี่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะ
ฝากผ่านสพาโชคมานี่ล่ะ
จ้า
อย่ามาทำบุญลูกบ่ได้ทึ่งดอกปู่ว่าซั้นแต่ว่า
ทานนำ ให้เบิ่งซะเด้อเว้าให้ฟัง
เว้า
ปู่นำไปบอกอีก
แล้ว
แล้วอันนี้เนาะ
ผู้ที่มากินมาทานนำ
51 จ้ะมันก็มี
โดยส่วนมากผู้ใดมาถึงปู่มักสิได้โชคนี่
คุณยายเว้าให้แล้วเด้อที่มามื้อนี้
อืม
คันมาถึงน่ะ
แม่นอยู่
แปลกดีอยู่ดิ
คือคนมานี่บางครั้งก็มีแต่มา
แม่นเพิ่นนั่นก็มา
คันมาฮอดมาถึงนี่
ขอซื่อซื่อ
แม่น
ผู้ลางคนมาก็สิมาขอซื่อซื่อ
เห็นเขาเจ้าเว้าน่ะแหม
เออก็สิได้มาเห็น
อืม
เออมีแต่มาขอ
นำกันจั่งซี้นะเนาะผู้ลางคนก็
ปากขึ้นก็ว่ามีแต่ความทุกข์มีแต่หนี้แต่สินแต่ว่า บ่เข้าฮอดเพิ่นแหม
ครับ
บัดทีนี้
บัดสรุปเนาะหมู่เฮาเนาะ
ค่ะสรุปซะ
ตกลงก็เป็นวันที่28ช่วง งานก็เริ่มช่วงเช้าๆเนาะครับเนาะ
ค่ะประมาณ8 นาฬิกาล่ะค่ะ
เป็นบวงสรวงบ่แม่หรือจั่งใดเป็นบวงสรวงหรือมีอัญเชิญซื่อๆ
ก็เป็น แบบว่าอัญเชิญแล้วก็สิรำถวายกลองยาวปู่เรียกกลองยาวค่ะ
โอ
เอากล้องยาวก่อนปู่ว่าวงดนตรีก็อย่าฟ้าวเดี๋ยวงวดหน้าจั่งว่ากัน
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ก็สิมีการอัญเชิญซื่อๆเนาะยังบ่บวงสรวง
จ้า
แล้วก็คุณแม่ก็เข้า
บ่ค่ะ
อัญเชิญขึ้นซะก่อนแต่ว่าช่วงที่สองนี่อาจสิเป็นปู่ชีผ้าขาวนี่ล่ะค่ะเพิ่นสิแห่เข้า
ประทับ อืม
โอ
มาจั่งซี้นะ
้
อืม
ครับผม
สิอัญเชิญปู่
ครับ
ช่วงสองหมายถึงว่ารูปเหมือนเพิ่นมาแล้วแม่นบ่
ชีผ้าขาวขึ้น
ลูกมันมาแล้ว
จ้าแม่นค่ะ
คันรูปเหมือนเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าอย่างช้าสิบ่เกิน7
มาแล้วก็
อาทิตย์ค่ะ
โอ
อื้
สัญญากันว่าจั่งซั้น
ม
ครับผมครับครับครับ
ก็ประมาณเดือนนี่ล่ะเดือนกว่าๆนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้วล่ะนี่
ครับผม ครับผมจังไดก็ขอบคุณแม่หอมหวนนะครับแม่ร่างทรงหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิปิดท้ายคลิปไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอนะครับอำนาจบารมีปู่ชีพขาวนะครับปู่ ทองมาบ่ครับ
ปู่ทองมาปู่ตาค่ะปู่ตาปู่ทองมานะคะ
ครับ ปู่ตานะครับ จงดลบันดาลแล้วก็ปกปักรักษาให้ FC ทุกท่านได้อยู่ดีมีแรงนะครับมีโชคมีลาภเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งบ่ดีใดๆอย่าได้บังเกิดขึ้นกับ FC ทุกท่านทุกท่านครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับสพาโชคก็ ขอขอบคุณคุณแม่หอมหวนและคุณแม่แซ่บเวอร์ครับ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ FC ทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เพิ่นมาช่วย